สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ MIDA DE SEA ค่ะ หรือว่าโครงการที่มีชื่อว่าสมุทราเรสซิเดนซ์ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลและอำเภอชะอำค่ะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่นี่นะคะแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ และก็ภายในโครงการนี้นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ โครงการนี้เดินทางได้ง่ายและก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงเรียนไกลกังวลนะคะ ยังอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟด้วยค่ะ ซึ่งใครนะคะที่อยากจะได้ห้องที่เป็นสไตล์แบบโมเดิร์นสไตล์ร่วมสมัย ซึ่งที่นี่นะคะ นอกจากที่เขาจะเป็นคอนโดมิเนียมแล้วนะคะ เขาก็เป็นพื้นที่ของส่วนโรงแรม เพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านอย่างครบเลยค่ะ ส่วนบนห้องจะน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องที่เราจะพามาชมกันนะคะ อยู่ห้องเลขที่ หนึ่งสามสี่เก้าทับห้าสาม ค่ะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่อาคาร สี่ ชั้น สี่ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่ค่ะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองหก ตารางเมตรนะคะ จะเป็นห้องว่างๆ หนึ่งห้องเลยค่ะ ที่มีพื้นที่กว้างแบบนี้ ซึ่งเรามี built-in furniture ไว้ให้ครบเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นโรงแรมที่เป็นสไตล์แบบรีสอร์ทด้วย แต่ว่านะคะเรานะคะก็จะทำเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องคอนโดนะคะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ให้เหมือนในโรงแรมเลยค่ะ และที่สำคัญเลยที่นี่นะคะ นอกจากมีห้องนอนใหญ่ๆแบบนี้แล้ว มีหนึ่งห้องน้ำที่ใหญ่มากๆ แล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะในห้องน้ำนะคะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย และมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งเตียงที่นอนนะคะ มีเป็นชุดชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็มีทีวี มีเครื่องปรับอากาศให้ และเขาก็ยังปรับพื้นที่นะคะ อีกหนึ่งส่วนบริเวณติดกับระเบียงห้องเลยค่ะ ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ ซึ่งมีโซฟาให้ แล้วก็มีโต๊ะเอาไว้รับประทานอาหาร หรือว่านั่งทำงานก็ได้ค่ะและปิดท้ายที่ด้านนอกเลยค่ะ ด้านนอกตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ส่วนระเบียงห้อง ระเบียงห้องตรงนี้เขาออกแบบพื้นที่มาให้กว้างนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นสไตล์รีสอร์ทเลย ซึ่งมองลงไปค่ะ จะเป็นวิวของสระว่ายน้ำของโครงการพอดีเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม MIDA DE SEA HUAHUN โดยเริ่มต้นจากถนนเพชรเกษม ขับตรงไปตามทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ซอยชะอำ ห้าสิบเก้า ขับตรงต่อไปอีก สามร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะห้องที่เราพาไปชมกันวันนี้ค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจค่ะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะเข้ามาชมสถานที่จริงค่ะ ทางแจมของเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะที่ Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของโบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ